โอเคครับ ตอนนี้อยู่ใน Monster Hunter Rise คลิปนี้เนี่ยผมจะมาล่า Basarios นะ มังกรหิน ก็จะเป็น quest สุดท้ายหรือเปล่าของ Master Rank สอง น่าจะสุดท้ายแล้ว แล้วก็น่าจะไปอัปเกรด quest โอเค เอ็น พี ซี ให้พร้อม แล้วก็อาวุธเนี่ยผมเลือกเป็นค้อนนะ เพราะว่าค้อนเนี่ยเล่นง่ายกว่าดาบ ดาบยาวอะเล่นง่ายกว่า long sword ในการตี Basarios นะสำหรับผมนะอันนี้ เพราะว่ามันตีเข้าไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเอาดาบยาวไปค่อนข้างที่จะเบามาก damage แต่ค้อนยังโอเคอยู่ โอเค ลุยกัน โอเค เข้ามาใน map แล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค ตรงนั้นเลย อยู่ใกล้แอนจานัสนะ เรียกได้ว่าอาจจะได้เห็นแอนจานัสกับ Basarios ตีกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นเลยดีกว่า มาถึงแล้ว อุ๊ย ซัดซะหน่อย หันตูดให้อย่างนี้สวยๆเลยน้องไก่ น้องไก่ หน้าตาเหมือนไก่ดีนะ เอาจริงๆคำรามนานนะเรารอบนี้ ฟัดหน่อย สามสิบ damage ยี่สิบ damage ยังโอเคอยู่ ถ้าเป็น long sword นี่คือแบบ เฮ้ยเข้าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไงยังไง เอ้า ดำดินเฉย ทำไมดำดินละรอบนี้ เกิดอะไรขึ้น อู้ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว โอเค ดักซะหน่อย ทุบกลางลำตัว โอ้เบาเอาเรื่อง อุ้ย คือรอบนี้ ต้องเรียกว่าผมดื่ม buff damage มานะ แล้วก็ buff เกราะมา แต่ยังตีเบาอยู่เลย โคตรถึก ยังไงครับ ยังไงครับ ตัวใส่อีกหนึ่งที โอ้โห เสียงยังแข็ง อ่า หัวแดงแล้ว หัวแดงแล้ว ยังไงครับ อุ้ย อุ้ย ใจเย็น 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 แน่ชอบอาหารทุบตลอดเลยนะเราเนี่ย ลบ โอเค สวยๆเลย ตีหัว อุ้ย ไม่ถึง อุ้ย ท่าคุณคุณนะ ไม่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 เอ้ย ลบ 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 เร็ว เร็ว อุ้ย เกือบโดน ไอ้ท่ากิ้งอย่างอันตรายมากเลยนะ พูดตรงๆ กิ้งอย่างไกลอะตอนนี้ เอ้า แอนเจนัส อ้าว แล้ว Basarios นอนอย่างนี้ แล้วเรา stun ด้วย บันเทิงเลย ต่อแป๊บ อ่ะ ไม่มีใครมาปลุกด้วย แจ๋ว เอ้ยอยู่ใกล้ๆนะปลุกหน่อย please please ปลุกหน่อย โอ้โอ้โหมวยบอทขี่ไปแล้วเนี่ย อดขี่เลย เอ้าแล้วปลุกไม่ตื่นด้วย <laughs> โอ้เอ้ยตื่นแล้วอะไรเนี่ยชนไม่โดนเมื่อกี้ไม่ตื่นเลยนะ มา กัดไปเลยลูกอาจารย์นัท อืมแตกไปสองร้อยเจ็ดสิบห้า damage อุ้ยสองฮิตเนี่ยรวมเกินห้าร้อยเลยเอาแรงเอาเรื่องอยู่ ทุบหน่อยทุบหน่อย โอเค ulti ยัดหน้า นอนไป ร้อยเก้าสิบ damage อ้าวล้มสิล้มสิสวยเดี๋ยวเราไปทุบหัวมัน ยังไงครับ อาจารย์จะตีเพิ่มนะเดี๋ยวมันกระเด็นไม่ใช่อะไรขี้เกียจเดินไปตีอีก ทุบเอ้าตื่นแล้วจัง อุ้ย stun stun เลยเหรออืมเอาหัวกลับมาให้โดนด้วยเมื่อกี้ เด็กดีมากเลย มัมมัม good boy มัมมัมเด็กดีเอาค้อนไปกินซะ ทำไรทำไรทำไรเอ้าโดดหนีเฉย อ้าวบันเทิงแล้วลบลบ อุ้ย มีการกิ้งวนเลยนะ เอาเรื่องเหมือนกัน รู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มจะตีมันเข้าแล้วสามสิบ damage เนี่ยสีเหลืองเนี่ย ที่จะตีเข้าแล้วจากยี่สิบ damage ครับครับอุ้ยไม่ถึงแต่ว่าอย่างนี้โดดถึงหรือเปล่า ชาร์จแล้วทุบชาร์จแล้วทุบ โอ้ไม่นะไม่นะออกทันไหมโอเคทันอยู่ทันอยู่ รับคมรอเลย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่า ยังไงครับยังไงครับ เอ้าหนีเหรอ อ๋อนี่ไงหนีไปแล้ว หนีลงไปไหนอ่ะลงไปใกล้ไอเจนัสเลยนี่ แต่ว่าไอเจนัสตอนนี้เราขี่ไม่ได้แล้ว คงไม่ได้ขี่ไอเจนัส อุ้ยบาลอดอยู่หน้าถ้ำด้วยอ่ะ เฮ้ยแต่อยู่ไกลเกิน Basarios หนีลงไปถ้ำนะตอนนี้ตามตามตามไปกระทืบ พร้อม กับดักเอามาอย่างวันนี้อุ้ย เรากับดักมายังเนี่ยลืม เดี๋ยวได้จับตายอีกแน่เลยอ่ะโอ้โห ครับจับตายแล้วไงใครแคร์ ทุบหน่อยเฮ้ยไม่โดน ร้อยสี่สี่ ไปไหนไปไหนไปไหน ใครโดนใครโดนว่ามาโอเคแมวเราโดนนะ ขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอทุบตูดทุบตูดอุ้ยเซเลย มุมสวยๆร้อยสามสิบ damage ทำไรอะทำไรอะไม่โดนแล้วเนอะ โอ้ไม่นะชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาไหมมาไหม วิ่งมาแล้วลูกอุ้ยแต่ตัวมันแดงตอนนี้ ยังไงครับตัวมันแดงตอนนี้เปิดเลยหรือเปล่าโอ้ เอ้าไม่ออก ตอนนี้ตัวแดงทั้งตัวนะคือโดน damage แรงแล้วอ้าวบันเทิงออก อุ้ย แฟตพอดีเหรอ timing ดีจะจัด ทุบทุงทุบพุงทุบพุงอุ้ยโดนซัดหน้า ไป ดื่มเพื่อสุขภาพไว้ก่อน เอาอีกแล้วเล่นแต่ท่านี้วันๆ รอก่อนรอให้เสร็จก่อน เอ้าสวยทุบทุบสิครับรออะไรเต็มเต็มเลยเอ้าไม่โดน อุ้ย โอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงเอาเรื่อง นี่ buff เกาะเนี่ย buff เกาะมาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งวนโอ้โหลายกาด แน่มี drift ด้วยนะเอาจริงกิ้ง drift อะ แล้วไงใครแคร์ เฮ้ย สักทีนะสักทีไหมโดดใส่เลยสักทีนั่นแหละนั่นแหละอืมร้อยยี่สิบสาม damage อีกทีนึง เอ้า ไม่โกรธแล้วโอเค กลับร่างปกติแล้ว เอ้ย อุ้ยเรากลับบ้านเลยอย่างนี้ โอ้ อะไรเนี่ยแรงมาก เอ้า buff หมดพอดีเหรอหรือว่าตายแล้วหมด ยังไงเนี่ย มันแรงเกินไปเปล่า แรงจริงๆมาแก้มือหน่อยแก้มือหน่อย โดดใส่แม่งเลยเอ้ยอุ้ยกัดเอ้ยกัดติดพิษปะหรือไม่ติดเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์สีม่วงใส่ด้วย ยังไงยังไงอุ้ยโอ้โห timing อย่างเป๊ะ อุ้ยกดผิดลืมไปว่าจะกระโดดทุบแม่เสียไว้วักฟรีสองอันเลย อ้าวอ้าวยังไงยังไงยังไง อุ้ยรู้สึกแข็งแข็ง โอ้โหเด้งด้วยไม่แข็งไงเด้งอย่างนี้ อ้าวสวยเอ้านัดท้ายไม่โดนเฉย โอ้โห ชิ้นส่วนเขายังไม่แตกเลยนะด้านบนน่ะ ผมไม่ค่อยได้ทุบด้วยแหละ มันเลยไม่แตก ทำไรทำไร แน่ play safe หน่อยแล้วกันนะ อุ้ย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 โอ้ยไม่อุ้ยเลยไง ทุบไม่โดนแต่โดนหน้าอยู่หัวแตกหัวแตกอุ้ย stun stun สวยๆเลยอย่างนี้ full combo หน่อย full combo อ่ะนั่นแหละงดงาม โอเคสองร้อยหกสิบสี่ damage น้อยไปหน่อยนะเอาจริง อุ้ยไม่โดน อ่าเล่นท่าเดิมท่าเดิม อ้าวใครโดนล่ะ ฮะนิดเดียวเองเหรอ อุ้ย นิดเดียวก็โอเคไม่นานไม่นาน พัดพุงมัน ตีพุงมันเลย อย่างนั้นแหละ damage เท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้า damage โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวตายอีก ขอดื่มเพื่อสุขภาพไว้ก่อน อ้าวบาลอดบาลอดหนุนอย่างนี้ก็เยี่ยมเลย โอเคชนบาลอดเลย แล้วก็ขี่บาลอดชนมันอีก นั่นแหละสวยงาม เอาหลอดขอขี้หน่อยขอขี้หน่อย ขอเอาทุนคืนหน่อยหนึ่งชีวิตเนี่ยขอทุนคืนหน่อย
You listen to me now.
คนเลยเท่าไหร่เอ่ยสามร้อยหกสิบสาม damage จริงๆน่ะแรงไม่เท่าแอนจานาร์นะ แต่ก็โอเคอยู่แอนจานาร์ห้าร้อยเลยโคตรแรง อุ๊ยอุ๊ยไม่ทันเมื่อกี้เสี่ยงเกินเดี๋ยวไม่ได้ ulti อ้าวเฮ้ยอย่าอัดมุมสิเดี๋ยวเข้าไม่ได้ อย่างนี้แหละอุ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อนอนนอนนอนนึกว่าจะไม่นอนแล้ว สวยสวยขอล้ำหน่อยขอล้ำหน่อยนั่นแหละดีมากลูกอ้าว เอ้ยลุกก่อนเหรอ อุ้ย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 ออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวโดนท่านั้นไปไม่ดีไม่ดี stamina ลดลงนิดหน่อยรีคืนซะหน่อย ทุบมันทุบมัน ไปไหนไปไหน เฮ้ย เพิ่งเห็นว่าใกล้ตายแล้วนี่อุ้ย กับดักกับดักโอเคนี่ไงอยู่ ใกล้ตายแล้วก็สวยดิมาเลยลูกมาเร็วมาเร็วเร็วเดินมาเดินมาอย่างนั้นแหละทำดี เรียบร้อยชนะ แต่สวย เอากับดักมาอยู่นะเมื่อกี้ไปเปลี่ยนมา ชนะอีกแล้ว หลับปุ๋ยไปเลย easy สิบนาทีหรือเปล่าสิบนาทีเอาอยู่นะ อาจเพราะได้บาลอดมาช่วยแหละแต่ว่าก็นอนแมวไปหนึ่งเลยนะเอาจริง ประมาทด้วยแหละโคตรแรงเลยตีทีหกสิบเปอร์เซ็นต์ แรงอะไรประมาณนั้น โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ